สวัสดีครับ มาถึงหัวข้ออธิบาย code ตรวจสอบสิทธิ์ของ Admin นะครับผมอ่ะในส่วนของ Admin ครับ ถ้าเรามีการใส่ username password ถูกต้องแล้วในส่วนของ login พอเราคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ มันก็จะเด้งมาที่โฟลเดอร์ admin นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เรากลับมาทบทวนตัวไฟล์ที่ใช้ในการตรวจสอบสิทธิ์ หรือว่าไฟล์ที่ใช้ในการตรวจสอบการล็อกอินนั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ในบล็อกนี้ครับ อ่ะนี่ครับ ที่บอกว่าถ้า session m underscore level เป็น admin เราให้ header location หรือว่าลิงวิ่งไปทำงานที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า admin ซึ่งในโฟลเดอร์ admin ครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้ครับ ในโฟลเดอร์ admin ครับ เราคลิกออกมาแล้วก็เปิดไฟล์ index dot php ขึ้นมา ในไฟล์ index dot php ของ admin นะครับ ที่มันโชว์บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับ ก็คือที่โชว์ในหน้านี้ตอนนี้ครับ นี่ครับ ที่ทำมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และทีนี้ยังมีการเช็ค หรือว่าตรวจสอบสิทธิ์อีก หนึ่ง ชั้นครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาเป็นแอดมินจริงๆ ถึงจะเข้ามาใช้งานในโฟลเดอร์แอดมินได้นะครับผมอ่ะมาดูโค้ดครับ โค้ดบรรทัดแรกครับ มีการเรียกใช้งานไฟล์ชื่อว่า h dot php อ่ะมีการ include เข้ามานะครับผม แล้วก็ไปเปิดดูครับ h dot php ดับเบิลคลิกขึ้นมา ใน h dot php ครับ เรามีการเปิด session start ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราใช้ session ในการเช็คสิทธิ์การใช้งานด้วยนะครับ ใช้กับระบบ login ด้วยนะครับผม เปิด session ขึ้นมาแล้วก็ include ไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ที่มันต้องจุดจุด slash ออกไปข้างนอกแบบนี้เป็นเพราะว่าไฟล์นี้มันอยู่นอกโฟลเดอร์ admin หนึ่งระดับนะครับผมอ่ะทีนี้ เราก็มาประกาศตัวแปร สอง ตัวแปรครับ m underscore id มาจาก session แล้วก็ m underscore level ก็มาจาก session เหมือนกัน ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับไฟล์นี้ครับอ่ะนี่ครับไฟล์ check login เห็นไหมครับ ที่เรามีประกาศตัวแปร session ออกมา นี่ครับ m underscore id กับ m underscore level สองอันนี้นะครับ ที่เป็นตัวแปร session ที่มาจากการ login นะครับ ทีนี้ครับเราก็มาสร้างเงื่อนไขตรวจสอบอีกทีหนึ่งครับอ่ะนี่ครับ ถ้าตัวแปร m level นะครับ ค่าที่ได้มาคือไม่ใช่ admin ครับ ตกใจเท่ากับคือไม่ใช่ admin นะครับ เราให้วิ่งไปที่ไฟล์ logout dot php เลยนะครับ ซึ่งไฟล์ logout ก็อยู่ในอยู่นอกโฟลเดอร์ admin เหมือนกันอ่ะเปิดขึ้นมาดูครับไฟล์ logout คืออะไร ไฟล์ logout ครับก็คือการ clear session นะครับ ล้าง session ออกไปเลยนะครับ พูดง่ายคือดีดออกไปเลย ดีดออกเสร็จนะครับ ก็ให้วิ่งไปทำงานที่ไฟล์ที่ชื่อว่า index dot php นะครับ พูดง่ายๆ คือถ้าคุณไม่ใช่สิทธิ์ admin โดนดีดออกไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใช่ก็นี่ครับ มา query ข้อมูลนะครับ เพื่อเรียกไปใช้งานต่อไปอ่านะครับ แล้วก็ไฟล์ header ก็มีการเรียกใช้งานพวกที่เป็น C D ต่างๆ ของ admin L T E นะครับ เพราะว่ามีการใช้ admin แอล ที อี เป็นระบบทำ template ระบบหลังบ้านของระบบ Car Care นะครับผม อ่ะ นี่ครับ อ่ะ ทีนี้มาลองดูครับว่าที่เราดักไว้ สอง ชั้น มันทำงานได้จริงไหมนะครับ ผมลอง logout ไปก่อน และลองล็อกอินเข้ามาในส่วนของ staff หรือว่าพนักงาน ถ้าเราล็อกอินเข้ามาในส่วนของ staff หรือว่าพนักงาน มันจะเข้ามาในหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า post นะครับ pos ตัวนี้ครับ อ่ะ เราลองเปลี่ยนเป็นโฟลเดอร์ admin ดูนะครับ โฟลเดอร์ admin อ่ะ นี่ครับ โฟลเดอร์ admin นะครับ นี่ครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash อ่า carcare ห้าสิบ นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ admin อ่ะ ลองดูนะครับ enter ครับ ปึ้งนะครับ เห็นไหมเดทอ่า โดนดีดออกมาเลยนะครับ โดนดีดออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเช็คสิทธิ์สองครั้งนะครับสอง อ่า สองชั้นนะครับ อันแรกครับ ที่ไฟล์ login อันที่สองครับ ที่ไฟล์ h dot php อันนี้ครับ ถ้าไม่ใช่ admin โดนดีดออกไปเลยครับ ดีดไปที่ไฟล์ logout แล้วก็ clear session ออก แล้วก็กลับไปที่ไฟล์ index นะครับ ก็คือฟอร์ม login นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผม ได้โค้ดไปแล้วก็ลองไล่โค้ดดูนะครับ ในคลิปต่อไปครับ ก็จะเป็นอธิบายโค้ดการทำงานในส่วนของแอดมินนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ